มาค่ะ ทุกๆคนนะคะ น้ำพริกหมู น้ำพริกหมูค่ะ อันนี้นะคะ Thai food นะคะ Thai food อันนี้ mince นะคะ อันนี้ก็ใส่หมดเลยนะคะ ห้าร้อย กรัม โอเค คือใส่หมดเลยค่ะ โอเค กินบนเตียงเลยนะคะเพื่อน คือฉันกินแบบนี้เนาะ โอเค โทษด้วย มันไม่มีที่กินนะคะ เพราะว่า ก็มีที่กินนะห้องดูทีวีแต่ฉันขี้เกียจกิน ฉันก็เลยชอบกินบนเตียงมากกว่าตลก เฮ้ย อันนี้ไม่ได้ดราม่าพูดจริง นี่เลยค่ะ ผักเครื่องเคียงนะคะ ก็มีอันนี้ละแตงแล้วก็อันนี้ ก็พริกสามสามเม็ดตลกมีพริกสามเม็ดก็แบบ อันนี้มันก็จะเหมือนพริกใหญ่แต่ว่าเนาะประมาณนี้เด้อแล้วก็แล้วก็ข้าวจากเพิ่งหุงมาหมาดๆก็ทำขยายขยายให้มันแบบหายร้อน ฉันจะไม่กินข้าวร้อนก็ให้มัน เออให้มันเย็นก่อนแล้วค่อยกิน โอเค นี่ก็คือดินเนอร์พริกเอ้ยเดี๋ยว น้ำพริกฉันทำไม่เผ็ดเลยค่ะ เพราะว่าฉันใส่พริกนิดเดียว แล้วพริกมันคือพริกขี้หนูเนาะเดี๋ยวชิมก่อน อันนี้นะคะ ทุกคนฉันใช้หม้อหุงข้าวทำเนาะก็เลยมันจะเป็นแบบนี้ ก็ทำหมดเลยเพราะว่า กลัวมันจะเหลือแล้วมันแบบ นั่นนี่ก็เลยทำให้หมดเลยให้เรากำกินประมาณนี้ฉันเอาใส่หม้อเลยนะ ทุกคนแล้วก็ ทุกคนมาเลยได้บอกบางคน เอาใส่หม้อเลยแล้วก็เปิดออกมาเลยค่ะชอบกินเมนูนี้เพราะว่าแม่ชอบทำนะคะ เรียกหมด อุ๊ยเมมเต็มค่ะเพื่อน